วันนี้การเมืองไทยกำลังเดินเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญอีกครั้งหนึ่ง หลังจากสถานการณ์หลายอย่างถาโถมเข้ารัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ทั้งวิกฤตน้ำท่วมภาคใต้การเมืองภายในสภาที่เริ่มสั่นคลอน ความเชื่อมั่นของประชาชนที่ลดลง รวมถึงความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆที่เริ่มส่งสัญญาณว่าการเลือกตั้งอาจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่หลายฝ่ายคาดคิด การเมืองไทยในวันนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการต่อรองอำนาจของนักการเมืองเท่านั้น แต่ยังสะท้อนความคาดหวังความไม่พอใจและเสียงของประชาชนที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การขึ้นมาของนายอนุทินชาญวีรกูลในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถูกมองว่าเป็น รัฐบาลผสมแบบประคองตัว มากกว่าเป็นรัฐบาลที่มีเอกภาพหรือได้รับความนิยมจากประชาชนตั้งแต่ต้น แม้จะเป็นผู้นำที่ประกาศเป้าหมายหลายอย่าง ตั้งแต่การกระตุ้นเศรษฐกิจการสร้างเสถียรภาพทางการเมืองการฟื้นความเชื่อมั่นของประเทศ แต่ความจริงในภาคสนามกลับยากกว่าที่คิด โดยเฉพาะหลังเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในจังหวัดภาคใต้ เช่นสงขลาหาดใหญ่นครศรีธรรมราชและพื้นที่อื่นๆที่ได้รับผลกระทบหนักประชาชนจำนวนมากร้องขอความช่วยเหลือ ขณะที่ระบบการจัดการของภาครัฐกลับถูกตั้งคำถามอย่างรุนแรงว่าเพราะเหตุใดการสนับสนุนต่างๆจึงล่าช้าและไร้ทิศทางทำให้ความไม่พอใจต่อรัฐบาลสูงขึ้นมากในช่วงเวลาอันสั้น ความล่าช้าในการแก้ปัญหาน้ำท่วมทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ทั้งจากภาคประชาชน นักวิชาการและแม้แต่คนในพรรคพลังร่วมรัฐบาลเอง บางส่วนเริ่มพูดตรงๆว่ารัฐบาลต้องรับฟังเสียงประชาชนอย่างจริงจัง ต้องขยับให้เร็วกว่าเดิมและต้องหยุดมองปัญหาในเชิงบริหารแบบเก่า เพราะประเทศไทยวันนี้กำลังเผชิญภัยพิบัติที่มีผลต่อชีวิตประชาชนจำนวนมาก ไม่ใช่เรื่องที่สามารถแก้ด้วยการประชุมบนโต๊ะเพียงอย่างเดียว สถานการณ์นี้ทำให้ภาพลักษณ์รัฐบาลสั่นคลอนอย่างหนัก และกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนในวงกว้าง แม้ว่ารัฐบาลจะพยายามออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลายอย่าง เช่นโครงการช่วยเหลือค่าครองชีพการสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อย หรือมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว แต่ผลสำรวจหลายสำนักชี้ชัดว่าประชาชนยังรู้สึกว่าชีวิตยังยากลำบาก ค่าครองชีพยังสูงหนี้ครัวเรือนยังเพิ่มขึ้นและรายได้กลับไม่เติบโตตามคาดนี่ทำให้คะแนนนิยมรัฐบาลลดลงอย่างต่อเนื่อง และสถานการณ์นี้ก็เพิ่มแรงกดดันทางการเมืองให้รัฐบาลต้องตัดสินใจบางอย่างที่อาจกระทบต่ออนาคตของตัวเอง อีกด้านหนึ่งความเคลื่อนไหวในสภาก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายคนตัดสินใจย้ายพรรคอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการย้ายเข้าพรรคภูมิใจไทย ทำให้หลายฝ่ายมองว่านายกรัฐมนตรีกำลังพยายามขยายฐานเสียงเพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต บางฝ่ายมองว่านี่คือสัญญาณขององค์การเตรียมพร้อมก่อนยุบสภา เพราะการรวมตัวของสสเสือ ในลักษณะนี้มักเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งเสมอ การย้ายพรรคจำนวนมากเช่นนี้จึงทำให้บรรยากาศการเมืองเริ่มคุยกันหนักขึ้นว่า เลือกตั้งใหม่อาจเกิดเร็วมากว่าที่คาด ขณะเดียวกันฝ่ายค้านเองก็กำลังได้รับความสนใจจากประชาชนมากขึ้น หลายพรรคออกมาเคลื่อนไหวในพื้นที่น้ำท่วม นำเรื่องร้องเรียนเข้าสภาตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลและเสนอทางแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง เช่นระบบการจัดการน้ำการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นมีศักยภาพมากขึ้น รวมถึงการปฏิรูประบบราชการที่หลายฝ่ายมองว่าต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ฝ่ายค้านหลายพรรคยังได้คะแนนนิยมเพิ่มจากประชาชนบางส่วนที่มองว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันไม่สามารถตอบโจทย์การแก้ปัญหาภัยพิบัติและเศรษฐกิจได้จริง สถานการณ์นี้จึงทำให้เวทีการเมืองไทยเริ่มเข้าสู่จังหวะผันผวนที่สำคัญเพราะเมื่อรัฐบาลเริ่มเผชิญเสียงวิจารณ์หนัก และเมื่อประชาชนเริ่มส่งสัญญาณไม่พอใจผ่านผลสำรวจต่างๆ รัฐบาลมักจะเลือกใช้วิธีการยุบสภาเพื่อขอความชอบธรรมใหม่จากประชาชน มากกว่าจะอยู่ต่อท่ามกลางแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกหลายเดือนแต่ถึงอย่างนั้นการยุบสภาในช่วงเวลานี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องคิดถึงการจัดการหลังน้ำท่วม การออกงบประมาณและเสถียรภาพในภาคเศรษฐกิจที่ต้องรักษาไม่ให้สั่นไหวมากเกินไป ประชาชนในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในภาคใต้ต่างต้องการคำตอบที่ชัดเจนจากรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นแผนเยียวยาการบูรณะพื้นที่ที่ถูกทำลายการช่วยเหลือธุรกิจท้องถิ่นที่ต้องหยุดทำงานหลายวันจนขาดทุน รวมถึงการรับมือสภาพอากาศแปรปรวนที่อาจเกิดขึ้นอีกในช่วงฤดูต่อไป ถ้ารัฐบาลไม่สามารถสร้างความมั่นใจหรือออกนโยบายที่จับต้องได้จริง ประชาชนจำนวนมากอาจเลือกหันไปสนับสนุนพรรคอื่นที่เสนอแนวทางที่ตรงกับความต้องการของพวกเขามากกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่เริ่มเห็นชัดในเวลานี้ คือความต้องการปฏิรูปด้านต่างๆที่เริ่มกลับมาเป็นประเด็นทางการเมืองอีกครั้ง ทั้งเรื่องการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น การปฏิรูประบบงบประมาณการปรับปรุงกลไกบริหารจัดการภัยพิบัติให้ทันสมัย รวมถึงการทบทวนระบบการเมืองให้ตอบโจทย์ประชาชนมากขึ้น หากการเลือกตั้งเกิดขึ้นจริงในปีนี้หรือปีหน้า ประเด็นเหล่านี้จะกลายเป็นประเด็นหลักของพรรคการเมืองที่ต้องแสดงท่าทีให้ชัดเจนว่าต้องการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ และจะเปลี่ยนอย่างไร ในขณะที่สถานการณ์ภายในประเทศกำลังตึงเครียด ปัจจัยภายนอกเช่นเศรษฐกิจโลกความผันผวนของค่าเงินราคาพลังงานการค้าและการลงทุนจากต่างประเทศ ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องรับมืออย่างระมัดระวัง เพราะการตัดสินใจผิดเพียงครั้งเดียวอาจทำให้เศรษฐกิจไทยที่กำลังอ่อนแออยู่แล้ว ยิ่งเผชิญปัญหาหนักขึ้นไปอีกนี่ทำให้รัฐบาลต้องพยายามรักษาสมดุลระหว่างการเมืองและเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ที่มีผลต่ออนาคตประเทศในระยะยาว เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดจะเห็นได้ว่าการเมืองไทยในวันนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน มีปัจจัยเสี่ยงหลายด้านทางด้านสังคมเศรษฐกิจและการบริหารประเทศประชาชนเองก็เริ่มตั้งคำถามว่าเส้นทางต่อจากนี้จะเดินไปในทิศทางไหน รัฐบาลจะตัดสินใจยุบสภาเมื่อไหร่ พรรคการเมืองต่างๆจะปรับตัวอย่างไรและใครจะเป็นผู้ที่ประชาชนมอบความหวังให้ในครั้งต่อไป สิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้คือจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะความเปลี่ยนแปลงอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และการเมืองไทยกำลังเข้าสู่ช่วงที่ต้องการผู้นำที่กล้าตัดสินใจ รับผิดชอบและมองอนาคตไกลกว่าความขัดแย้งเฉพาะหน้า เมื่อพิจารณาลึกลงไปในรายละเอียดด้านการเมืองไทยช่วงปลายปีนี้ จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ทางการเมืองกำลังค่อยๆถูกผลักให้เดินเข้าใกล้จุดแตกหักมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะด้วยแรงกดดันจากประชาชน ปัญหาภายในรัฐบาลเองหรือความเปลี่ยนแปลงของสภาพเศรษฐกิจโลกที่บีบบังคับให้รัฐบาลต้องปรับตัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นักการเมืองบางส่วนเริ่มประเมินสถานการณ์กันเองว่า ถ้าเดินต่อไปด้วยวิธีการแบบเดิม ไม่ปรับวิธีคิดหรือบริหารให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลง สุดท้ายอาจกลายเป็นภาระกับประเทศมากกว่าการแก้ไขปัญหา ขณะเดียวกันนักการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งก็เห็นว่านี่คือโอกาสทองสำหรับการฟื้นฟูเสียงสนับสนุนของประชาชน หากสามารถนำเสนอแนวทางใหม่ๆที่แตกต่างจากรัฐบาลได้อย่างชัดเจนและจับต้องได้จริง สิ่งที่น่าสังเกตคือบรรยากาศการเมืองในวันนี้ไม่ได้อยู่ในสภาเท่านั้น แต่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ออนไลน์ ในกลุ่มเยาวชนและในชุมชนต่างๆที่เริ่มตั้งคำถามกันมากขึ้นว่าจะอยู่กับระบบแบบเดิมต่อไปได้อย่างไร หลายคนเริ่มมองว่ารัฐบาลที่มาจากการรวมตัวกันของหลายพรรคขาดทิศทางชัดเจนในการบริหารขาดความรวดเร็วและไม่สามารถตอบสนองต่อปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้อย่างทันท่วงที ส่งผลให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลถูกมองว่าเป็นเพียงรัฐบาลที่ต้องประคองตัวมากกว่าจะเป็นรัฐบาลที่ขับเคลื่อนประเทศอย่างแท้จริง นักวิเคราะห์จำนวนมากก็ชี้ตรงกันว่าปัจจัยที่ทำให้รัฐบาลอยู่ในสถานการณ์ลำบากที่สุดไม่ใช่การโจมตีทางการเมืองจากฝ่ายค้าน แต่เป็นความคาดหวังของประชาชนที่สูงขึ้นอย่างมากหลังจากประเทศไทยต้องเผชิญปัญหาต่างๆติดต่อกันหลายปีทั้งวิกฤตโควิดภายหลังผลกระทบทางเศรษฐกิจปัญหาค่าครองชีพปัญหาน้ำท่วมและสถานการณ์ต่างๆที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขแบบยั่งยืน ประชาชนจึงเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่สามารถแก้ไขปัญหาพื้นฐานเหล่านี้ได้ทั้งที่ประเทศไทยมีทรัพยากรและบุคลากรคุณภาพจำนวนมาก นี่ทำให้เสียงวิจารณ์ต่อรัฐบาลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแทบจะทุกสัปดาห์ ในอีกด้านหนึ่งความขัดแย้งภายในสภาเองก็เริ่มมีความซับซ้อนขึ้น พรรคการเมืองขนาดกลางและพรรคเล็กหลายพรรคเริ่มมีบทบาทมากขึ้น เพราะเสียงของพวกเขากลายเป็นตัวแปรที่สำคัญในการรักษาเสถียรภาพรัฐบาล แต่พรรคเหล่านี้ก็มักมีข้อเรียกร้องหรือประเด็นเฉพาะที่ต้องการผลักดันหากรัฐบาลไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนหรือไม่สามารถจัดสรรผลประโยชน์ทางการเมืองได้ตามที่ตกลงกันไว้ ก็อาจทำให้เสียงสนับสนุนในสภาสั่นคลอนอย่างรวดเร็ว ภาพนี้ทำให้หลายคนกังวลว่ารัฐบาลอาจอยู่ในภาวะเสียงปริ่มน้ำ จนต้องทำการปรับคณะรัฐมนตรีหรือปรับโครงสร้างรัฐบาลอีกครั้ง เพื่อรักษาเสถียรภาพของตัวเองให้อยู่รอดต่อไป อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากคือ ความกลัวการสูญเสียฐานเสียงของพรรคการเมืองใหญ่เมื่อรัฐบาลถูกวิจารณ์หนักพรรคที่ร่วมรัฐบาลก็กลัวว่าจะถูกประชาชนมองในแง่ลบไปด้วย ทำให้ช่วงนี้หลายพรรคเริ่มแสดงท่าทีชัดเจนว่าอยากออกห่างจากรัฐบาล หรือเริ่มแสดงบทบาทของตัวเองในพื้นที่ เพื่อแสดงว่าพรรคไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนการบริหารประเทศที่ผิดพลาดทั้งหมด ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยมากในช่วงท้ายรัฐบาลที่กำลังอ่อนแรง และเป็นสัญญาณหนึ่งที่สะท้อนว่าการเมืองอาจกำลังเปลี่ยนทิศทางในไม่ช้า เมื่อพูดถึงการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะเร็วหรือช้า พรรคการเมืองทุกพรรคต่างรู้ดีว่าประชาชนต้องการอะไรเป็นพิเศษในยุคนี้ ไม่ใช่เพียงนโยบายแจกเงินหรือเศรษฐกิจทั่วไป แต่ประชาชนต้องการผู้นำที่มีความรับผิดชอบจริงจัง มีประสิทธิภาพจริง และต้องการระบบการเมืองที่โปร่งใสมากกว่าเดิม มีกลไกตรวจสอบที่เข้มแข็ง และสามารถจัดการวิกฤตได้ดีกว่าที่ผ่านมา ความเชื่อมั่นในระบบการเมืองไทยลดลงมานาน และนี่เป็นเวลาที่ประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวบุคคลนักการเมืองที่สามารถสื่อสารเรื่องนี้ได้อย่างจริงใจ จะได้เปรียบอย่างมากในสนามเลือกตั้งครั้งหน้า สิ่งที่หลายคนจับตาอีกอย่างคือบทบาทของสื่อออนไลน์และผู้มีอิทธิพลทางความคิดบนโซเชียลมีเดีย เพราะในยุคนี้การเมืองไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในทีวีหรือสภา การเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์มีพลังอย่างมหาศาล สามารถสร้างกระแสได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง และสามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางการเมืองได้จริง เห็นได้จากหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมา การเมืองยุคใหม่ต้องแข่งขันกันทั้งในสนามเลือกตั้งและสนามข้อมูลข่าวสาร ใครทำงานสื่อสารได้ไม่ดีย่อมเสียเปรียบตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้น นอกจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นกัมพูชาลาวมาเลเซียและเมียนมาก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่กระทบต่อการเมืองในประเทศโดยตรง โดยเฉพาะประเด็นเศรษฐกิจชายแดน การค้าข้ามแดนและความมั่นคงในพื้นที่ที่มีความอ่อนไหว รัฐบาลต้องมีความระมัดระวังในการสร้างสมดุลทางการทูต เพื่อไม่ให้เกิดความตึงเครียดที่อาจลุกลามไปสู่ปัญหาในประเทศ การตัดสินใจของรัฐบาลในหลายประเด็นกลายเป็นที่จับตาในระดับภูมิภาค และถูกประเมินว่าไทยยังสามารถรักษาบทบาทผู้นำในอาเซียนได้หรือไม่ ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่หลายฝ่ายยอมรับคือประเทศไทยกำลังยืนอยู่ตรงสี่แยกสำคัญในประวัติศาสตร์การเมือง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปฏิรูปประเทศ เศรษฐกิจยุคใหม่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างรัฐการกระจายอำนาจหรือการรับมือภัยพิบัติทุกอย่างกำลังถูกรวมเข้ามาในช่วงเวลาเดียวกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้รัฐบาลชุดปัจจุบันต้องเผชิญบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เข้ามาบริหารประเทศ ว่าจะสามารถนำพาประเทศให้ผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้หรือไม่ หรือจะกลายเป็นรัฐบาลอีกหนึ่งชุดที่ต้องยุติบทบาทก่อนกำหนดเพราะแรงกดดันจากทุกด้าน ประชาชนเองก็กำลังเฝ้ารอดูว่าใครจะเป็นผู้นำในยุคถัดไป จะเป็นคนเดิมหรือจะมีผู้เล่นหน้าใหม่ที่สามารถก้าวขึ้นมาเสนอวิสัยทัศน์ที่ดีกว่า การเลือกตั้งครั้งหน้าจึงถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง เพราะไม่ใช่แค่เลือกคนแต่เป็นการเลือกเส้นทางอนาคตของประเทศทั้งหมด ประชาชนรู้ดีว่าโลกกำลังเปลี่ยนเร็ว ประเทศไทยไม่สามารถยืนอยู่กับที่ได้อีกต่อไป และนี่ทำให้ทุกช่วงเวลาของการเมืองช่วงนี้มีความหมายอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจของรัฐบาล การเคลื่อนไหวของฝ่ายค้านหรือความคาดหวังของประชาชนทุกอย่างกำลังกำหนดอนาคตประเทศไปพร้อมๆกันในนาที